สวัสดีครับ อยู่กับครอบครัวพังพันล้านนะครับผม
ครับ
วันนี้น้องไตตันก็มาครับ มาเป็นทีมงานเลยครับผม วันนี้พี่ออย ออยสิพาน้องฝึกน้องขี่ช้างเนาะ
ครับ
มา
ขึ้น นี่ก็ได้ใส่ชุด FC กระโดดขึ้นคอ
ครับผม FC ส่งให้ครับผม
เป็นทีมงานเลยครับ
เอาเป็นทีมงานของเราเลย อ้าว
ขึ้น
ครับ น่ารัก เพิ่นยังบ่ทันได้เป็น ให้เพิ่นย่อก่อน
ลูก ย่อวะ ให้เพิ่นย่อลง
ย่อลง ย่อลงปะ
ย่อ
ย่อก่อน ย่อก่อน ให้เพิ่นย่อก่อน
ย่อลง ย่อลง
ย่อลงเลย
เลย เลย อย่าเอาเข้าไปใกล้
อย่าเอาเข้าไปใกล้แม่
กระดิกออกมาตัน
ครับ อันนี้แม่น้อยครับผม อย่าเข้าไปใกล้ อย่าเข้าไปใกล้
อย่าเข้าไปใกล้
แม่น้อยกำลังถ่ายท้องอยู่
แม่น้อยเขาบ่สบายอยู่
อันนี้กับแม่น้อยนะครับ ก็กินหญ้าอยู่ครับผม เพิ่นกินหญ้าครับผม ให้เพิ่นรักษาตัวก่อนเนาะครับ เพิ่นก็บ่ค่อยสบายครับผม เพราะว่าฝนตกหนักครับผม ฝนตกหนัก บัดคราวนี้เพิ่นบ่มีฮ่มนำหมู่ เพิ่นตากแดดตากฝนจั่งซี้ เพิ่นก็บ่สบายครับ โอเคจ้ะ ปล่อยให้แม่น้อยเพิ่นกินไปก่อน โอเคครับ หันไปหาเด็กๆ เฮาครับผม หันไปหาเด็กๆ ครับ โอเคครับ อ้าว อย่าเพิ่งเล่นกัน อย่าเพิ่งแซวกันลูก
เราจะเอาน้องไป
ครับ จะพาออกไปข้างหน้า เอา เบาๆ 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 น้องยังไม่เป็น
ถอยอีกตัน ถอยลงมาหลังอีก แม่ตัน
ให้ควาญน้อยช่วยๆ ฝึกครับผม ช่วยๆ ฝึกกันครับผม โอเคครับ ครับผม อันนี้ก็ให้แม่น้อยพักไว้ก่อนนะครับผม คือว่าให้กินหญ้าไว้ก่อนครับผม ครับ เอาโยนหญ้า โยนหญ้าให้แม่น้อยกินก่อน เพิ่นบ่สบาย บ่ค่อยสบายครับ เพิ่นอาบน้ำฝน แล้วก็เพิ่นก็บ่มีฮ่มนำหมู่เนาะ ธรรมชาติครับ ควาญอ้าย
ครับ
ครับผม ไปช่วยน้องครับผม
ครับ
ไปช่วยน้อง
ครับ
ครับผมมื้อนี้กะน้องอาร์ตมาซอยเนาะครับผม มาซอยเป็นควานให้อันนี้ฝึกน้องไตตันนำเนาะ
ครับผม
ครับผมเพิ่นมาซอยครอบครัวพังพันล้าน ครับผมน้องอาร์ตพาเดินมาเลยลูก
มาเลยมา
กระดิกขากระดิกขาค่อยๆค่อยๆ
ฝึกน้องไตตันครับผม โอ
อ้าว
เคจ้า
อ๋อ เอาทุก อยากเป็น มานี่ มาทุกมา
แม่วนิดาว่าไงคะ เป็นจกดุมกันเมืองก่อนครับผม
ต้องฝึกว่าไปใส่ดอกดูแต่มันโมนี่ล่ะ
ยกข้อกัน ยกล้อ
โอ้
โอ้
ครับ
ย ใจสัญญาณใจสัญญาณ
อันนี้ฝึก ควานน้อยของเฮาเนาะ ปะ ไอ้ น้องอ้อยพาออกไปก่อนเลยครับผม
โอ้ย
เอาออกไปก่อนเลย
แม่วนิดาเพิ่นใจดีดอก
ลูกพี่ใจเย็น
เพิ่นมักสร้างน้อยแม่วนิดามักสร้างน้อยอยู่แล้วครับผม
เอา ไปหลังสุดน้อง
ไป ควานน้อยเฮาค่อยๆไป
ตันเอาโอ้ดีๆตัน
กระดิกขานั่งค่อยๆมัน
ไปนำกันครับผม ไปเลยไปเลย
เข้าคุกขึ้นไปจังสิ
ทองสุกไอ้พาทองสุกออกไปก่อน
น้องต้องถูไปไหนครับเป็นไรครับทำไมชอบถูจัง
น้องอ้อยน่ะ เอามันทางพี่ก่อนลูก
ถอยนายถอย
เอานี่พระด้านฮะ ไปก่อนเลยครับเดี๋ยวพระด้านจะเดินตามจาก
เอาเอา
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพาไปกินยาหน้าบ้านนำกันครับผม
เอาเอา ชาคนชาเข้ามา
เก็บ
น้องไททันค่อยๆฝึกลูก ค่อยๆฝึก
ไปพระด้าน
ฝึกพันล้านหัดขี่ครับฝึกพันล้านหัดขี่
น้องพลานค่อยๆนะครับ อย่าดึง
ตามไปดูครับตามไปดู
ตามน้องทองสุกไป อ้าวแม่ว่านี่ด่าไปกี่ยาว
เอ้า อะไรครับตามสบายเลยครับผม
มาเก็บ เก็บมา ตะเลย
เฮ้น้องพันล้าน
ไปเลย มันไปได้ดอก ที่นี่มึงอ่ะ
ไปนะกันนั่นเลย
ขยับถอยอีกนี่มันบ่ไปได้ดอก
ถอย ถอยล่ะ
เจ้าของนั่นแหละถอยเนี่ย
ถอยยังอยู่ไปข้างหน้า
<laughs>
มาแม่
เอาปล่อยเพิ่นไปธรรมชาติธรรมชาติครับธรรมชาติเลย
ลงไปกับบ่เป็นหยัง
อืม น้องไอไปซอยเพิ่นแหน่ไปซอย อยู่กับทองสุก
เอาพันล้านบ่
จับทองสุกน่ะ
โอ้ทองสุกนั่นแหละตู้จับทองสุก
อ่า
มา
น้องไออยู่กับทองสุกเลยเออ
โอ้โหอย่าตี
อืม
เหยียบขาไอ เหยียบขาไอเฉยเหยียบขาที่ไอเห็นยางทองสุก เอา
มา ปล่อยกินเลยเนาะบ่าว
มันบอกเป็นอย่างมันบ่
ครับ
ปล่อยกินตามธรรมชาติ เอาสุกมา เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว มา
กินอย่างสบายเลยครั่บทองพันล้าน
นี แหละมา ได้ยินบอกมาที่นี่ตามสายเออว่ะ
อ่า เอาตามสบายดีกว่าครับผม
โอ้ย มา
เอานี่ใจเย็นใจเย็นถอยเลย อย่าลงไปไหมครับควรโขยัน ควรหน่วยยานครับ
ฝึกขี่ควานหน่อยไหมเนาะ
ตอนแรกๆผมก็เป็นแบบนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม
แรกๆก็เป็นแบบนี้สุกคนครับผม
ครับผมก็ยานเป็นธรรมดานะครับคนเฮา
ครับผม ครับน่ารักสวยงามมากครับผม
นี่ใจเย็นมา
พันล้านขึ้นเลยกลัว
กลัวทำไมครับ
โต๊ะขาโต๊ะ
บ่ต้องกลัวลูกบ่ต้องกลัว
บ่ต้องย่านดอก
มีพี่เลี้ยงอยู่ด้วยมีการควบคุมของผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับ
เอา
สวยงามมากครับผมเห็นเด็กๆสามัคคีกันครับ
น่าจะ
น่ารักครับน่ารักน่ารักเลย
เอาไปกิน
โอเคครับผม
มึงยานมอนันดิ ในยานดิ ในยานไอ้ตันยาน ไอ้ใจเย็นครับลูกพี่ ลูกพี่ครับมาพี่ครับ
ไปแล้วต้องซุกไปหน้าเขา
หอนี่ครับ
ทองสุกไปก็ไปกินอันนี้ก็แม่ก็ได้ไป
หอนี่ครับ
เอาพันล้านโอเค
หอพันล้าน
ปล่อยเลยทองสุกให้กินกับแม่ มา มาเย็บ มา มา มา
ครับ อันนี้น้องไททันครับผม
ที่นี่ก็ได้มา ที่นี่ก็ได้ละ ปะปะปะไอเออ
บ่ต้องยานดอกตัน น้องตัน
โอ้
น้องพลานจ้า
อุ้ย
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เอาเนี่ย
เอานี่
โอเคครับ ให้ เป็นธรรมชาติของเพิ่นครับผม ให้เด็กๆเพิ่นอยู่ด้วยกันครับผม
ห้าวห้าวห้าวเอากินหญ้า มันกินหญ้า
ไปเลย
แน่ ไปไหน
ไป ต้องทุกเหล่งกับพันหลานเลยเนาะ
ให้ต้องสุขอยู่กับพันล้านเลยเอา
อ้าวพลานไปไหน
นี่ไว้
นี่ไว้นี่ไว้
นิ่งไว้
นี่พาจะกี่ไว้นี่
เอ
เอ
อ
อ
อย่าชน
ครับ
เอ้า
ก็เป็นการฝึก มาใหม่ครับผมมาใหม่มาใหม่มาใหม่
นี่ไว้พันล้านเบียดฟังนี่ก็ไปเตาะหูฟังพี่มันก็ไปพุ่น
บอกน้องนำน้องยังบ่ทันได้ฮู้
เตาะหูฟังพี่มันจะไปพุ่น
เตะเอาเตะจั่งซี้เตะ
แตะแตะหูอ่ะ
เตะเตะขา
บ่ต้องเตะเอาขาเตะเออ
ขาแตะหู ขานี่นี่ขาขา
บ่อันนี้ขาจะสิเอาขา
เออ
นี่
บ่ได้อยากให้ลงใจอ่ะบ่ได้อยากนั่นแหละ
อ แตะปุ๊บมัน เขาจะหมุนเขาจะหมุนมาบุญ
ถ้ากระดิกขาทางผีไปมันก็สิเลี้ยวไปทางพูน
เอ อ เตะเดี๋ยวเขาหมุนให้เขาดอก
เนาะ
แตะวะ
เขาบอกเขามีอยากกิน
<laughs>
เขามีอยากกินเลย
<laughs> เอาตามธรรมชาติเอาเลยเอาเลยไปแล้ว
บ่ต้องเขาบ่ลงไปดอกบ่ต้องย่านบ่ลงไปดอก
ครับผม มื้อนี้พี่เลี้ยงเราก็มาหลายคนครับอยู่นำการควบคุมครับผม
เออนะ เออหาเบียดเนี่ย
มาทางพี่เจ้าของอาหารทีเนี่ย
<laughs>
ที่ แม่วันนี้ด่านาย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 
เอามันออกก่อน
อุ้ย
บ่ต้องกลัวบ่ต้องกลัว
ไปเลยช้างเบียดกันแล้วกลัว ช้างเบียดกันแล้วกลัว ไม่ต้องกลัว
ท้องสุกเลยเบียดเพื่อน <laughs> ท้องสุก พันล้านชิวมากครับ
โตใหญ่
กินอย่างอร่อย <laughs> ไม่สนใจเพื่อนเลย
กินอย่างอร่อยอร่อยครับวันนี้ เออถอย
เป็นธรรมชาติของเพิ่นครับผม
เออยกนั่นแหละ
ปล่อยไปตามสบายเลย อ่ะ ใส่ลองอันนี้มาทางพี่เบิ่ง
กระดิกขาทางพุ่นตั้น
เออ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 
ให้มันมาทางผีเบิงให้มาทางผีเบิง
เอามาทางพี่เอามาทางพี่เออ
ให้มาทางผีให้มาทางผี
ลองมึงอ่ะ ค่อยๆเออเออกระดิก
ให้เขามาทางผีเบิง
กระดิกกระดิกฟังพุ่นเออ
กระดิกน้ำกระดิกเตะเตะจังสี่
เออ
เออเกาะในจังหน่อย
เออก็จักหน่อยก็ในจักหน่อยเพิ่นยังบ่ทันได้ฮู้
สะกิดสะกิด สะกิดสะกิดเออสะกิด
สะกิดนำขาน่ะขาแตะนำเออ
เออเออขาเตะน้ำเออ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 เอาอีกเอาอีก
ขาแตะนำก็ค่อยๆเออ ค่อยๆเออไอ้อีก
มาเลยมา
เออ
เอออีกเอาให้มาให้ได้เอามาให้ได้
เออ
เออมาให้ได้อีก
เออ
ออกมา
หัดฝึกเอาลูกเออเอาเลย
ออกมาออกมาอีกเออ
บ่แตะขาน้อง
นะ
แตะขามัน
มาเอา
เก่งเก่ง
มาอีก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 
กระดิกสองข้างกระดิกสองข้าง
เอาลงไปอีกเออ
เบไปกระดิกทางไปพุ่น
เออ อ่า
กระดิกสองข้างไป
พูด ท้องสุกยังบ่เห็นกระดิก
ฝึกควรหน่อยฝึกควรหน่อยครับผม
ท้องสุกบ่เห็นกระดิกซ้ำ ยางมาหามันล่ะ เขาไปใส่กับไปน้ำเขา
<laughs>
แม่วานิดาไปไหนแล้ว
แม่วันนี้ล่ะเพิ่นไปอันนี้แล้ว เพิ่นเข้าไปเฮือนแล้วเพิ่นอันนี้ไปกินน้ำแล้ว
กินน้ำ หิวน้ำ โหกินน้ำ ออกหน่อย
อ่ะ
ออกหน่อย
มาอีกมาอีกมาอีกเอา
กระดิกสองข้าง
สองขาเลยคันเดินต้นเดินต้องสองขา
บ่แม่ ยังยังยังค่ะ เอากระดิกสองขากระดิกสองขานี่
อ่า
นั่น
ลูกพี่ครับผิดท่าแล้วครับผิดท่าแล้วครับพี่
เอา นี่ให้ครัวน้อยซอยอ่ะ พี่อ้อยซอยน้องลูก
กระดิกขาสองขากระดิกขาสองขา
เออ ให้พี่อ้อยซอย
กระดิกขาสองขามาเร็ว
เออ
บ่แม่นกระดิกจังซั่น
กระดิกสองขา
เฮือนี่แม่เฮือเฮือจริงๆแม่คือจังแลนน่ะแม่คือจังแลนน่ะ
พูดบ่อน้ำบ่อน้ำไหมเหือบ่อน้ำไหม บ่อน้ำไหมบ่อน้ำอ่ะเหือเออเหือเออมาดังๆอีก
บ่น่าเฮือเฮือ เออเห็นบ่เอ
อีกอ่ะอีกอ่ะ
อ
เออเห็นบ่
เออ
ไปตัวเออ
ต้องฝึกเอาจังจะเป็น
เออนั่น
เออ เบาเวลาเบรกเบรกหนีบขาทั้งสอง
เฮ้า
เออ
กว่าจะตก
ตัด
หนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้
นี่
นี่ไว้นี่ไว้นี่
ไป เออฮ่า ใจเย็นจะต้องคอกจะท้องโตเลยนะวันทีนี้
<laughs> ธรรมดาครับมือใหม่มือใหม่ครับมือใหม่
มะยาน
เย้
เอา ไอ้พวงมาลัยมะบ่มีติ
พวงมาลัยนี่ดิ
โอ้ยเอาให้มะเอาพวงมาลัยให้มะอืม
อ่ะ โอ้ย
เอานี่
อ่ะ
เวลาให้มันไปแล้วก็
เอาไปแล้วมึง
อ่า อ่าเกาะมาเกาะมาเกาะมา เอา
ให้มันถือมา
กระดิกขานะวะกระดิกขาเบ้นนำ
ให้เขาถือมาก็ได้
ค่อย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 ๆสอนเออค่อยๆสอนลูก
เบ้นไปเบ้น
เออ
เก็บลูกเก็บถือมาก็ได้เก็บ
เบ้นไปเบ้นเบ้นไปเออ
เออมา
เออ
นี่เฮานี่
นี่ ตอนนี้ก็ยายก้าวเขา
เออ
<laughs> ตัวนี้ยังว่าบ่ต้องเอิ้นต้องสุกนี่บ่ต้องเอิ้นมาในเขาเบิดเขาไปใส่ก็มานํเขาเบิดล่ะ
<laughs>
บ่มีมะก็อยู่ได้
บอตัน ยากระดิกขา
แล้วเกาะมาหาท้องสุกเจะได้ก็เกาะออก แตะเกาะไป่พุ่น
แม น ก็ ค่อยๆค่อยๆอย่าเฮ็ดเพิ่นแห้งอย่าเฮ็ดเพิ่นแห้ง
แตะขาวะ
เตะขา
มาพันล้านมา
เป็นการทดสอบนะครับผม คือว่าค่อยๆฝึก
แตะโอ้แตะลง
ต้องสูงต้องเรียนตามนำ
<laughs>
เออพอเอาออกมาได้แล้วเราเก่งเลยได้เขานี่
ย่านเราได้ละ
อืมอืม หนองเสีย
เดี๋ยวให้ พี่อ้อยพาสอนให้เอา
จับทองสุกแน่คนหนึ่ง
ปล่อยโลดต้องสุกนั่น
นายทองสุกเขามาหาพันล้าน
ต้องสุกไปอยู่แล้วล่ะปล่อยโลดอาด ปล่อยเลยอาด เขาไปอยู่แล้วล่ะ
ตกตกตก ริมทางก่อน
ปล่อยโลดต้องสุกน่ะ
โอเคครับก็เป็นครอบครัวน่ารักนะครับผม ก็น้องอ้อยเพิ่นก็ ขับช้างอิหยังจั่งซี้ก็เป็นหมดแล้วอันนี้ก็สอนน้องเนาะครับผม ให้เพิ่นสอนน้อง
ฮะ
เพิ่นพาน้องสอนให้เพิ่นสอนน้องเบิ่ง
เขาเอิ้นต้น
สวยโอ้อยู่คนเดียวเลย
ว่าจั่งใดครับพันล้าน ถือกำใหญ่น้อ
เปิดทางนี้ เดี๋ยวให้เล่น ไม้ ตะขอ ไปเลย อ่ะ ไปทางนี้นั่นละ
เอา
เพื่อ
ให้เหือเอาลองมึงเอาทดสอบเบิ่ง
โอ้เอ็น เดินไป
เออ
เดินไป
เออ
อย่างกระตื้อไปดีค่ะ
ค่อยๆบอกเพิ่น เอา
เพิ่นก็อนุบาลอยู่
อนุบาลคือกันล่ะ เอา
ต้องให้น้องตันไปขี่ทรงเสด็จดู ไปเหือเหือนี่แลเลยได้นี่บอกว่าได้เลย เหือนี่คือแลเลยได้เหือ
<laughs>
บ่ให้แลก็คือกระดิกขา
อันนี้มือใหม่ครับมือใหม่อันนี้มือใหม่
น้องน้องพันลาก็ยังบ่หูขี่นำเลยครับ
ครับ
ครับผม
เอาก่อนให้
หัดไปแต่คนทั้งสากเลยครับ
ครับผม
เก็บ เก็บ
เก็บ
เดี๋ยวกินดูบ่อย่าเพิ่งละ
เก็บแล้วเก็บ
ใส่เฮ็ดเป็นบ่
ให้น้องกินก่อน
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โยนก่อนเออ
เก็บ บนสูง
ให้เฮ็ดจะได้
บนสูง
บดสู้แล้วบดสู้แล้ว
เอา
บดสู้แล้ว
สูง
บดสู้มัน บดสู้บดสู้แล้ว
สูง สูง
เตะ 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 บนสูง เตะ เออ
เก่งมาก ปล่อย อันนี้ออก
เอาไหม ขออีกครั้งหนึ่ง
มากินอยู่ เขากินอยู่
เก็บ
กินอยู่เลย
เก็บ
เก็บได้เลย เก็บได้เลย สูงเลย บนสูงเลย
เคาะหัวอย่างเดียว เคาะ เอามือตบหัวอย่างเดียว
เออ ปล่อยปะ เออ คือสิลง คือสิลงบางส่วนแล้ว
เก็บ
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 เก็บบนสูง
สูง
เคาะหัว เคาะไว้ เคาะไว้ เออ
สูง
บนสูงดีๆ
สูง สูง
บนสูง
บนสูง บน
สูง
บนสูง
ลืมแล้วบ่ล่ะ เก็บ
เก็บ
ฝึกควาญน้อยเนาะครับผม อันนี้ให้ควาญอ้อย เพิ่นเป็นครูฝึกให้ควาญน้อย เออ เอา เออ เอาอีกเทื่อ เอาอีกเทื่อเบิ่ง เอางามเบิ่งเอา
เก็บ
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 เอา
สูง
สูง
เฮ็ดจะได้ เอา ค่อยๆ ค่อยๆ เออ ค่อยๆ บอกเพิ่น เออ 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 เอาอีก เอาอีก เอาไหม บ่ผ่าน บางหนึ่งบ่ผ่าน
ไปละ
เอา เอาไหม
สูง
บ่สูง
สูง
ค่อยๆ สอนน้อง น้องยังบ่ทันได้ฮู้เฮ็ด
สูง
สูงเลยล่ะ
สูง สูงอ่ะ สูง
เออ นั่น จะสั้นหน่อย จับ เออ โอเคครับ อันนี้คือว่าควาญน้อยนะครับ เทิงฝึกขี่ช้างใหม่ เทิงไอ้
หัดช้างเก็บ
หัดช้างเก็บใหม่นำอีก มีแต่ใหม่ๆ ครับผม ใหม่ๆ ล้วนๆ ครับผม ครับผม มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้อนี้ก็มีคุณพี่ FC เพิ่นใจดีครับผม เพิ่นเอาเสื้อทีมงานส่งเป็นเสื้อมาให้ครับผม ขอบคุณพี่เอ็มนะครับ ส่งให้ทีมงาน ทีมงานได้ใส่แล้วครับผม ไปเลยครับ เข้าบ้านเราเลยครับผม ครับ ก็ขอฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับผม ขอฝากติดตามครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม สวัสดีครับ